ตัวพ่อตัวแม่ของค่ายทีวีซีนทั้งอ้ำเบนตุ้ยเกรทบอยโอ และนางเอกน้องใหม่น้ำชาชีรณัฐเคลียร์คิวมาต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนเพื่อฉลองครบรอบ 20 ปีทีวีซีน Thank you so much Party เราแคร์สื่อเมื่อคืนนี้ โดยผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์จัดหนัก ให้เหล่าคนดังละลายพฤติกรรมพี่ๆด้วยการแจกจูบสุดเซอร์ไพรส์และยังฮือฮาจนถึงวันนี้ ก่อนพาขึ้นเรือดินเนอร์กลางเจ้าพระยา พร้อมโชว์ภาพแห่งความสำเร็จของละครตั้งแต่เรื่องแรก ไม่มีสวรรค์สำหรับคุณจนถึงเรื่องล่าสุด ที่กำลังออนแอร์สะใภ้ไม่ไร้ศักดินา พระนางตุ้ยบอยขึ้นโชว์เพลงเล่นเกมแจกทองคำส่วนสาวเบ้นหนักใจที่สุด เพราะด้านขึ้นเวทีช่วงพี่ๆสัมภาษณ์พี่ปิ่น เลยเอารางวัลมาล่อจับแจกเรียกความสนใจแรงๆ งานนี้พี่ปิ่นขอบคุณพี่ๆสื่อที่เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน และ thank you ล่วงหน้าที่จะมาร่วมกันเชียร์ละครฟอร์มยักษ์ฉลอง 41 ปีช่อง 3 เรื่องขุนศึกและรอยมารนำแสดงโดยบอยปกรณ์และมากกี้ราศีค่ะ
โหภูมิใจมากภูมิใจมาก ก็เราก็จะตั้งใจนะฮะมุ่งมั่นทำละครแนวนี้สร้างสรรค์สะท้อนสังคมอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานและก็ทันสมัย
อยู่กับทีมที่นี่มา 13 ปี
พี่เบนซ์สวัสดีครับก็นานอยู่นะ
ก็เชื่อว่าละครที่สร้างสรรค์สังคม แล้วก็ละครที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยก็จะมีต่อไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะว่าพี่ปิ่นเขาไม่ทิ้งเรื่องนี้แน่นอนนะคะ
ใช่เลย ครับผม
พี่อ้ำก็ดูแลดีมากแกล้งทุกวันเลยค่ะ
ก็ขอให้ แฟนๆทีวีซีทุกคนมีความสุขมากๆรวมถึงแฟนละครช่อง3ทุกคนด้วย